กลมกล่อมไม่เลี่ยนครับ เมนูนี้เลย สปาเกตตี้คาโบนาร่า กับสูตรซอสครีมอร่อยอร่อยทำกันง่ายๆ 3 ขั้นตอนเท่านั้นเองครับ โอ้โห หัวหอมใหญ่ครึ่งหัวครับนำมาหั่นเป็นเต๋าเตรียมไว้ก่อนเลยครับ เบคอนอีก 50 กรัมครับ นำมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยม เท่าๆกันเลยนะครับ เริ่มต้มน้ำครับ ใส่เกลือป่นลงไป แล้วก็ใส่น้ำมันพืชตามลงไปเล็กน้อยครับ พอน้ำเดือดก็นำเส้นสปาเกตตี้ลงไป ลวกไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ ให้เส้นสุกนิ่มให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตักขึ้นมาพักเตรียมไว้ก่อนครับ ตั้งกระทะอีกครั้งหนึ่งครับ เอาเบคอนลงไปผัดให้แห้งเลยนะครับ ให้สุกเลย ไส้กรอกนำมาหั่น 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ลงไปผัดด้วยกันนะครับ ทุกอย่างสุกเกรียมแล้วก็ตักพักไว้ก่อนเลยครับ หอมใหญ่ที่เราซอยเต๋าลงไปเลย ผัดจนหอมใหญ่เหลืองสุกดีแล้ว ก็ใส่เบคอนกับไส้กรอกเมื่อกี้ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเราจะเก็บไว้ครึ่งหนึ่งไว้โรยทีหลัง เทนมสดลงไป 150 ml ครับ ตามด้วยชีสอีก 2 แผ่นครับ ผัดให้ชีสละลายเข้ากันให้หมดเลยนะครับ เกลือครึ่งช้อนชาครับ พริกไทยป่นตามชอบเลยครับ ใส่ไข่แดงลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มสีสันให้สวยขึ้น ผัดให้เข้ากันอีกทีหนึ่งแล้วก็ตามด้วยเส้นสปาเกตตี้ของเราเลย ผัดต่อให้เข้ากันอีกเล็กน้อยครับ โอ้ น่ากินมากๆแล้วครับ ตอนนี้นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดนะครับ ไม่เยอะเลยนะครับ พอตักขึ้นใส่จานแล้วก็นำท็อปปิ้งที่เหลือเนี่ยครับ ลงมาโรยบนข้างหน้าเลยครับ โอ้โห น่ากินว่ะ